ครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไร้สาระได้เล่นเกมสนุกไปวันๆนะครับ โอเค มันเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้ก็เป็นวันที่เข้าอัปเดตกิจกรรมนะก็คือผมเข้ามาแล้วแหละผมก็แลกของไปแล้วด้วย ผมก็ลืมว่าผมไม่ได้อัดคลิปทีไหนๆก็ อัดไปเลยนะแล้วก็อาจจะมา เปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยของ ID นิดหน่อยด้วยเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะครับก็คือผมลองทดสอบอะไรมาแล้ว มาดูกิจกรรมส่งรางวัลก่อนคือที่จริงคุ้มมากเลยแต่ผมไม่อยากใช้ไปเลยตอนนี้ผมก็เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน <laughs> โอ้ภาษาใต้อีกแล้ว คือไอ้นี่ที่ผมอยากจะซื้ออยู่แต่ผมคิดว่าผมเก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่า เผื่อมันมีกิจกรรมที่ดีกว่านี้น่าให้ทำกว่านี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ผมก็ต้องซื้อนะที่จริงคือผมต้องทำมิวทูเกาะนะ กิจกรรมดีอยู่ครับแต่ว่าไอ้มันติดตรงนี้นิดเดียวดิมันติดตรงเนี้ยก็คือกิจกรรมใช้ของรางวัลอ่ะก็คือมันได้เป็นประดับแต่มันไม่ใช่เป็นประดับทองมันเป็นประดับที่เราต้องมาสุ่ม น่าเสียดาย กิจกรรมปลาทองก็มาด้วยนะครับ ท่านไหนที่เติมก็คุ้มนะครับกิจกรรมนี้คุ้มมากครับผมคิดว่านะคุ้มนะ ไอ้นี่ก็กิจกรรมเติมเงินครับ พัฒนาไอ้นี่ก็เป็นกิจกรรมเติมเงินเหมือนกันสงสัย Dark Crow คงมาแบบนี้แล้วครับน่าจะไม่มาแบบกิจกรรมแบบแรกผมคิดว่าดูทรงแล้วนะแต่ใครจะไปรู้นะครับอนาคตอาจจะมาก็ได้ ที่สำคัญที่สุดคือเรามาดูไอ้นี่กันดีกว่า ก็คือมันมาแบบไอ้นี่เลขแล้วก็คือบัตรตุ๊กตาแล้วก็เลขฟักทอง ผมไม่มีอ่ะ ใครรอกิจกรรมของ master ของไอลาติออสลาติอาร์ตอยู่ก็มาแล้วนะครับแล้วก็ไอตัว master ของ ไอ master ตัวไอตึกนะครับไอตัวบัตต้าหินนะครับที่ผมเคยพูดไปก็มาแล้วนะครับแล้วก็ไอตัวยักษ์เขียวด้วย ก็ผมเคยพูดไปแล้วนะครับก็คือไอตัวบัตต้าส่วนมากมันต้องใช้ประมาณ75ก็755ลูก ราวๆนี้ผมคิดไว้แล้วว่าไอตัวบัตต้าต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ใครอยากจะเล่นไอตัวอีธานก็มาแล้วนะครับ แล้วก็อาวุธของมันที่เป็นร่าง Resonance ด้วย โอ้ แล้วก็ไอใครที่อยากเล่นมิวทูโกะก็มิวทูโกะก็มาเลขแล้วนะครับใครก็อยากจะสะสมก็ เลขกันได้แล้วก็มี master ของการต้นใต้ดินการต้นใต้ดินผมอยากจะทำคลิปใหม่ออกมาด้วยเพื่อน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 คิดว่าไงอ่ะคือผมอยากจะมารีวิวอีกครั้งผมรู้สึกว่าผมทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ไอตัววานใต้ไอใต้ทะเลลึกใต้ดินอีกแล้วผม ไอสองตัวนี้ก็อย่าไปเรียกเลยความคิดผม ฟักทองตั้ง200โอ้โหทำไปเกินดีกว่า แล้วก็ใครอยากจะเลขอะไรก็เลขไปนะครับคือผมก็ได้เลขอันนี้ไปแล้ว ก็คือผมบอกแล้วผมก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยที่จริงผมอยากถ่ายคลิปแต่ผมลืม แต่ว่ายังมีอีกเยอะครับที่ผมต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ใครสนใจอะไรแบบไหนก็เลือกกันได้นะครับผมแล้วก็ไอ้พวก บัตรรี skill ก็มาด้วยก็ผมแนะนำว่าให้ใช้แบบเศษชิปดีกว่านะอย่าไปใช้ฟักทองฟักทองเรามันหายากนะครับก็เก็บไว้ดีกว่านะ ไอ้พวกใครอยากได้ประดับตอนแรกๆแต่ มันก็คุ้มไหมมันก็คุ้มนะครับกว่าเราจะแบบว่าสุ่มได้มันก็ความคิดผมก็คุ้มอยู่แต่แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจผมก็เคยเลขมาเหมือนกันผม เลขชุดมาเพราะว่าผมขาดแค่ชุดเดียว ผมก็เลขมันมาเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปก็เป็นในกรรมแบบเดิมๆนะครับ เอาแล้วก็พวกใครที่ยังมีกรอบรูปอยู่ที่เหลือๆอยู่ก็เอามาเลขกันนะครับผม โอเคมันก็ไม่มีกรรมที่น่าสนใจแล้วที่ผมสนใจที่ผมเลขไปก็ไอ้บัตรพวกนี้นะครับผมก็เลขไปแล้ว แล้วก็อีกอันนึงที่ผมสนใจอยู่แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เลขนะครับเพราะว่าผมจะเก็บไว้ก่อนตามที่ผมพูดไว้ โอเค มาดูกันว่าผมต้องทำอะไรนะครับก็คือ ตัวลูกรักผมนะครับคือผมต้องปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย คือเพื่อนๆคงรู้เลยรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมก็คือคุณสมบัติโอผมก็เคยรีวิวไปแล้ว ก็ที่จริงไอใช้คุณสมบัติที่4ก็โอเคนะครับแต่ว่าแบบผมลองใช้มาแล้วผมดวงมันไม่ค่อยดีผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็นใช้คุณสมบัติที่2เหมือนเดิมดีกว่านะ ก็คือพอ ตีคีความเสียหายคีจะเพิ่มขึ้นอีก 16% ดีกว่าอันนี้นะความคิดผมแต่นี่ก็ดีเหมือนกันแต่ ผมตีไปตีมามันไม่ค่อยจะดูดบัฟเลย น้อยมากที่จะดูดได้มา ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมดีกว่าให้มันแรงๆดีกว่านะ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเมื่อการต่อสู้ 15% จะเพิ่มให้เราให้ตัวเอง มันจะ สูญเสีย อกเลือดHP คือ6คือเลือด 6% ของ HP ของตัวเองนะครับมันจะลดลงทุกทุก turn แต่โอมันก็ เขาจะเน้นเลือดกันอยู่แล้วนะครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงนะครับแต่ผมเชียร์ไปทางคุณสมบัติที่2มากกว่าก็เลียกันเลยดีกว่าครับ ก็ไม่ยากนะครับผมก็เก็บไปเยอะ โอ้ตกใจนึกว่ามา ผมต้องรีเป็นสีม่วงนะผมไม่เอาสีฟ้า ก็มีเยอะอยู่ครับก็ไม่เสียดายอะไรมาก ที่จริงอยากได้แบบคุณสมบัติที่2เยอะๆมากกว่าแต่มันไม่ค่อยจะมี โอ้ไอสิ่งที่ไม่อยากได้แล้วมาจริงๆเลย รู้สึกว่าจะนี่นิดหน่อยเอาแบบ10 ครั้งไปดีกว่า เหลือเยอะอยู่แล้วนี่ แบบนี้ผมรู้สึกผมจะไม่ค่อยออกนะ โอ้พอตอนที่เราอยากได้ไม่ออกพอตอนที่เราไม่อยากได้แล้วออกจริงๆ ไม่เอาเอาคลิปให้เราหน่อยคิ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  ไม่ใช่สีเขียวสีม่วงสีครับ หรือว่าจะใช้แบบลดเลือดดีวะ แมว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  เราตัดสินใจแล้ว โอ้มันมาอีกแล้วเพื่อนๆ หรือว่า จะใช้ไปก่อนดีวะ แมวแมวแมว ตัดสินใจแล้ว เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน แต่มันมา2รอบเลยนะ เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ นั่นนะผมแพ้ใจตัวเองแบบนี้ มันคิดมันดีอยู่แล้ว โอเคมาแล้วนะครับโอเคเปลี่ยน ผมจะใช้แบบนี้นะครับ โอเคเมื่อตะกี้จะเพิ่มความเสียหายที่อีก 16% นะครับโอเค ก็ให้มันแรงขึ้นไปอีกนะ ไอ้นี่ของ Dynamic ก็ต้องเก็บอีกนิดหน่อยนะถึงจะเป็นเวล29แล้วก็ของอีธาน ผมเสียดายจังถ้าที่จริงถ้าผมอัพตั้งแต่ไอ้วันที่คืนของมาที่จริงผมได้แลกซื้อไอ้นี่มาด้วยที่จริงได้ปลดล็อกคุณสมบัติที่2ของมันคือเวล20ผมรู้สึกเสียดายเลยอ่ะ รู้สึกเสียดายของจังแต่ว่าดีแล้วนะครับที่ผมเปลี่ยนคุณสมบัติผมใช้คุณสมบัตินั้นไปในการขโมยมาก็รู้สึกมันไม่ค่อยจะติดสักเท่าไหร่ เว้นว่าโอกาสติดขี้ดีกว่าคือโอ้ของผมก็เน้นจะเน้นขี้อยู่เลยนะ โอเคได้เหมือนกันแหละความคิดผม อ๋อแล้วผมก็ขอชี้แจงอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือผมกะว่าผมจะทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับพลังนะใช่ไหม ก็คือผมทำไปแล้วนะเพื่อนๆแต่มันนานมากเลยคือผม บอกรายละเอียดเยอะมากเลย แล้วก็ผมคิดว่าผมจะทำแบบนี้ดีกว่าคือแบบว่าผมจะ สมมตินะคือผมจะอธิบายเกี่ยวกับระบบนี้นะครับสัก10นาทีพอนะครับคือพอผมได้ บอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะสัก10นาทีแล้วทำเพื่ออะไรได้เพื่ออะไรแบบนี้สัก10นาทีพอคือทุกๆวันสลับกันไปสลับกันมานะครับแล้วแต่ผมจะลงแบบไหนนะครับคือมันได้จะไม่เสียเวลาเพื่อนๆคนที่รู้แล้วแล้วก็คนที่ยังไม่รู้ก็ได้รู้รายละเอียดทุกอย่างนะครับ ว่าทำเพื่ออะไรได้อะไรนะครับ ผมก็จะไม่มีอะไรอธิบายเลยนะผมก็บอกไปหมดแล้วโอ้มันมีกิจกรรมดีที่ใส่มาด้วยนะครับก็ตามที่ผมบอกไปนะครับคือผมแนะนำว่าให้ซื้อเลขแบบนี้ดีกว่าเราเสียเพชรไปก็ค่อนข้างจะเสียนะครับก็คือ2ครั้งแรกก็แค่100เพชรแต่ครั้งต่อไปต้องใช้200เพชรเลยนะ แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากันของแบบนี้ก็คือขึ้นแล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะครับผมก็แค่แนะนำเป็นไกด์ให้ได้แค่แนวทางนะครับ การเลือกแนวทางการเดินก็คือเพื่อนๆต้องเลือกเอาเองนะครับของแบบนี้ อ๋อแล้วก็ไอการเลือกเหรียญเฟดนี่ก็ ผมบอกตรงนะคือผมรอมา2 อาทิตย์แล้วคือผมไม่ใช่ว่าผมไม่เคยรีนะคือผมรีไปแล้วนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเปลืองนะต่อให้รีไปเป็นพันถ้าไม่เจอผมก็เสียดายถ้ารีเจอก็อีกเรื่องหนึ่งถ้ารีไม่เจอนี่ก็คือเจ็บใจเปล่าๆผมเลยไม่รี เอาเป็นว่ารอเป็นดวงดีกว่าที่จริงน่าจะมานะที่จริงคือมิโตโกะก็มาแล้วนะ น่าเสียดายจัง โอเคก็ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยผมลองเช็คอะไรนิดหน่อยนะครับคือ มันมีข้อผิดพลาดอะไรนิดหน่อยผมขอเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยนะ ก็คือต้องขอโทษด้วยคือที่จริงผมกล่าวว่าผมจะดองของไว้แล้วก็จะมาเปิดพร้อมๆเพื่อนๆใช่ไหมคือผมก็ได้เปิดไปหมดแล้วเพื่อนๆผมก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยนะเอาเป็นว่าเราจะเริ่มต้นเดือนใหม่กันเดือนหน้าวันที่1นะผมจะเก็บของใหม่วันที่1แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับคือผมก็จะ มาโชว์พลังให้เพื่อนๆดูกัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ พลังผมแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูพลังทีมหลักของผมว่าเป็นยังไงแล้วการปั้นยังไงของผมเป็นยังไง และแนวทางของผมยังเป็นไหนก็รอกันวันที่1เหมือนเดิมนะครับผม ผมได้อธิบายพวกไปหมดแล้วนะก็คือทั้งหมดทั้งหลาย ปลาทองเอ่ยไอถุงรางวัลเอ่ย ผมยังเสียใจถุงรางวัลจริงๆเลยที่จริงผมอยากจะซื้อนะแต่มันต้องใช้เป็นหมื่นเพชร ไม่ใช่หมื่นเพชรเลยเราสัก 8,000 หรือ 7,000 หรือ 9,000 เพชรแต่ก็อยากจะเก็บเพชรไว้ก่อน เพราะว่าผมอยากจะเผื่อมีกิจกรรมดีๆเข้ามาครับผมได้ใช้เพชรได้มีประสิทธิภาพเหมือน ช่วงสงกรานต์ช่วงนั้นนะครับคือดีมากเลยผมใช้เพชรช่วงสงกรานต์ แล้วแต่นะครับคือผมก็ได้พูดไปแล้วผมก็ได้เป็นแค่คน เดินหน้าให้ดูแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเดินตามหลังผมหรือเปล่านะครับผมก็ได้แค่นี้นะครับ ผมก็เป็นได้แค่เพื่อนนะครับที่ว่าเดินนำหน้าเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นผมก็วนย้ำหลายรอบแล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้สิ่งที่ดีๆจากผมไปนะครับก็คือสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าทำตามนะครับเหมือนที่ผมพูดไป ถ้าไม่ดีก็อย่าทำดีกว่านะครับคือผมก็เป็นหนูทดลองให้ดูแต่บางสิ่งบางอย่างผมก็เป็นหนูทดลองให้ไม่ได้นะครับบางทีผมก็เสียดายของเหมือนกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าที่ผมจะทำเกี่ยวกับการอัพค่าพลังนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนก็ได้ผมสังเกตว่า เสียงไมค์ผมแตกหรือว่าการรับเสียงผมเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้รู้สึกว่ามันจะเสียงมีเสียงเซๆเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ ผมพยายามแก้ไขอยู่หรือไม่ก็ผมอาจจะเปลี่ยน ไมค์ก็ได้ในอนาคตใครจะไปรู้นะครับแต่ก็ขอโทษด้วยนะครับคือทนไปหน่อย เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้เพราะว่าต้องทำงานนะครับ ผมก็ต้องขอโทษไว้ที่นะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผมขอ ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วก็กดติดตามเขาท่านทุกท่านนะครับที่ยังอยู่กับผมอยู่แล้วก็ ยังมาช่วยบอกกล่าวอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆที่ยังติดตามช่องแบบไร้สาระนะครับ ตามที่ผมพูดไป แล้วก็ขอขอบคุณไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม